ซอยจ้าซอยจ้าทุกคนซอยแบบให้มันเป็นตาแซ่บหน่อยเลย
เออเนื้อตีมันจังหน่อยคักแล้ว
อืมตาแซ่บอีหลีพี่น้อง ปิ้งหมูห่อนๆเลยขออนุญาตซิมหน่อยเด้อ
แนวนี้อีกจะเสียบเงียบเสียบเงียบนี่
เอออยากแกงทิมเด้ เอวมันอยากหัก
เรื่องไงนะ
เป็นตาแซ่บเลย
อืมอ่อนเอ้ย
หมูนางสี่หมูไต่ห่านางสี่
เออ นั่นน่ะแล้วแมคโครเขาก็ยัง
หมูใจหาเลย
แซ่บอะไรอยู่
นี่แมคโครแถวเฮานี่แหละอันโล่งทางไทยจะแมคโครก็ติดแอร์
เนาะ อืม
รุ่นใหม่เลย โอ้
นุ่มๆอ่อนๆ
พอหมูมันกำลังใหญ่เนาะ
คันแมนครัวขายเนี่ยทำเป็นผลิครัวแล้ว
น้องเขาก็คั่วขายแล้ว
บอแบบว่าผู้เลี้ยงอันนั้นได้บ่ได้เลี้ยงแบบ
ทำไมบ้าคนเดียวคั่วขายอย่างเดียว
แบบเลี้ยงแล้วครัวขายนะละเบา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำเด้อเนาะ
เออ
มื้อนี้มากินข้าวนะอันเที่ยงอำมาลา
กินจะต้น
เราถือเลขจ้าถือเล
ถึกเลข
ข
ไม่ไม่เอาท่าแต่น้ำน้ำไรอยู่บ่เนี่ยอามาท่ามันอยู่ไรอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณถึกเลขก็ยายรุ่นพี่น้องเอ้ย
เออ
เห็นยายรุ่นยังพลาดก็อยากตีละตี
คือสิเก่งแท้
โอ้ยดีใจ อืมดีใจ
บอก บอกคนว่าเสียงอำมาลาโฮเจ้งรถอำมาลาถึงเลขมันมันอยู่ในใจสูมันอยู่วางไหนกูจะไป
ยายรุ่นบอกเลข
ดีใจเท่าสไลด์บ่
นำมัน
ถึงเลขนี่แหละเลขลาวนี่แหละจ้าเลขลาวตอนนี้เฮาสลองก่อนเลขออก กินปิ้งหมู
ไปใช้มาเลย บอก บอกว่าเขามา
อืมโถปะ ป้าเฮาก็ไปเรียนเฟซบางกี้นี่ร้านสะใภ้เจ้าตำ
ใช้โทรศัพท์นะสิโทรนำเขานี่
ตำมักพริกจนคอหายประเดกเจ้าขาดบ่
เอาละ
เบิ่งใน
ใช้โทรศัพท์สิโทรนำมัน
ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ฮะบ่ได้ชื่อ
บอกมันมากินเบียร์เนาะ
อุ้ยนี่คนมาแต่ กรุงเทพนะ
สาวกรุงเทพบ่ฮอดกรุงเทพ
หุ่นดีแห้งพี่นะอุ้ย ข่อยอยากได้ซ้ำนี่ข่อยคือสิพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเราก็ตามเขาไปแซงโลแล้วเด้อแต่ละมือส่วนแต่ละหาแนวคิดเราก็สิใหญ่คือเขา
ถามละเมื่อ
จะมากินข้าว
อยากตุ้ย
กินข้าวครับ
อืมข่อยหันอยากจ่อย
กินหมูกระทะปะ
เราที่จะจอบ
เนาะ
ไปเนาะ
เห็นจริง
โบวันทิตคุณมือคุณเว้าเลย
หาเป็ดบ่
ไปเนาะ
กินข้าวแรงกับอะไรจ้า
น้องงัวกับต้มเป็ดเลือดจะเป็นเพื่อ
เครื่องยัง
หืม
เอามาชิมอยู่หนองงัวนะ
เนี่ย คนละมก
อัน เครื่องและอันนั้นนะ
มื้อนี้วันหยัง
เที่ยง
เขานะเครื่องยัง
เจ้าเท่าไหร่นะ
ยัง
หาเจ็ดโอ้
ยังหาเจ็ด
คนกรุงเทพนะเนี่ยวันนี้คนกรุงเทพจะมาเลี้ยงเป็ดนะจ้
เฮ้ย
น้ำปลาหาน้ำเจ็ด
า เลือดเปียงเลือดเปียงพี่น้องเมนูนี้บริกิน
น้ำปลา
น้ำปลาป๋องหนึ่ง
โดนแฮง
น้ำปลาหา
บ่วงถ้วยหนึ่งน้ำถ้วยหนึ่ง
น้ำปลาหา
โอ้พี่เราเห็ดเป็นว่าคอยชิจื้อไปก็พี่จะมาเขียนสูตรให้ข่อยหน่อยติ
คืออะไร
เห็นระวังมันกามตาเด้อ
หาเจ็ดซ้ำนี่แหละก็จบ
อันนี้มันแดง หาเจ็ด
ใช้น้ำลื่นหลายๆก็ได้ใช้น้ำลื่นที่หลายๆก็ได้ บวช
เพลงหากินเราเรื่องเดียว
กินทำมาหากิน
สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องเอ้ย
เพลงอื่นบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องเนาะก็สิเปิดแต่เพลงนี่นะบางคนก็บ่ฮู้ว่าเออเปิดแต่เพลงคือหยังนี่บ่เป็นตาเต้น
สุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับขี่
เพลงอื่นมันติดลิขสิทธิ์
สุขอยู่ในคำคืนนี้ป้อนี่มองนี่ครับมีแต่ดินมีแต่มวลมีแต่มัน
อืม โยกแม่แสง
สั่นตัวสู
อืมแทบแทบ
ใจจริงจริง จริงก็จริงแล้วก็
เราเราเรามัน
มื้อนี้นั่งอยู่กลางแจ้งเลย คือสวยแท้เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าโถบ้าโถบ้า อืม เดินแบบสิเดินแบบสิ เมื่อคืนเนี่ยบ่ได้เบิ่ง จะเบิ่งอันนั้นอยู่ โอ้
อะไร
อันนั้นเด้นางหั่นคำพอใจนะนางสาวน่ะ
ยังก็
นางสาวหั่นคำพอใจนั่น
โอ้ยเบิ่งบนมือมันก็ได้
มื้อนี้เฮาบ่ได้เบิ่งซ้ำกลางเว้นนะ
บักซุกโอดเป็นมดเป็นหมื่นบ่
ที่จริงเฮาก็โหวตได้โหวตแต่ว่าเฮาโหวตอันนึงตอนนั้นมันบ่ให้ใช้เงินซ้อนก็ยังโหวตอันสาวอาริต้าค่ะพี่น้อง แต่สุดท้ายเราก็บ่ได้มงซ้ำเนาะ
ข้างกัว ลงข้างกัวข้างกัว
เดือนแจ้งบรรยากาศดีแฮง
แล้วแต่ข้างกัวข้างซ้ายก็ได้ครับปาดนะ ใส่ไปแหละ แวงมันตี เดี๋ยว เดี๋ยวพาดในนี่
ทั้งเทิงเทียงนะกำลังกินข้าว
ใส่วงมา
ทั้งเทิงเฮ็ดกินหยัง
ผมมันหลุดนัวครับกระโดด
หมูป่า
ซุมเซลแมวเป่าปิ้งหมูมันก็บ่สุกใส่หลายๆไปนะไฟนะ อือหือ
จักสุกหรือบ่
เจ้าวะ
บ่อยากเห็น
ระบ้ามันพอดีให้ซ้ำเพิ่นผัวนั่น
เขาไปกลัวอะไรไง
ผู้เขาจะลงโคน
สนุกกันเหลือเกินครับวันนี้
เออนี่สุกแล้วเหรอวะ
อืมเอาแล้วเขาลองมาหั่นเบิ่ง
น้องๆเพื่อนๆดิ้นกันอยู่ข้างล่างแม่ดีเจกอง
เอ้ยนี่อันนี้สองโลของเจ้าหั่น
ลูก
รวมตื่นอยากเต้นลงไปดิ้นน้ำเด้เนาะ
มันเบิด
เพราะมันกับที่เขาซื้อ
นางอ่อน
โลละห้าสิบเขาซื้อตลาด
ๆอันนี้เด้
สองร้อย
จังเป็นลำบากจังเป็นลำบากจังเป็นลำบาก
โลแปดสิบ
อ่ะกินกิน โอ้บ่ได้มีแต่ว่าหมูอ่อนหมูอ่อนแบกเกตแขวข่อยจนรุดพี่น้อง ตักอ่อนอยู่ข่อยหากระยำซองบาทเก็บ
บางคน
แต่ยามถึงนางมันบ่จัก
บางคนก็อยู่เมือง
ยำพุงผด
ไปรักอยู่ชายแดนแสนไกล
แซ่บบ่หมูพอเซียว
ไปเทิร์นมัน บางคนก็อยู่เมืองขอนแก่น
นี่ของ
ใช่
แต่งตัวมาอาบน้ำหมอกเย็นๆเนาะ
อ้าวมีใครอยู่ขอนแก่นบ้างครับผู้ใดอยู่ขอนแก่นนะครับขอเสียงดังๆนะครับ
นั่งอยู่นอกนี่ว่ามันดีอะไร คนนี้หุ่นดีมาก
เอ้าสาวกระโปรงเหียนเฮาบ่สนครับ
ไปเกี่ยวกันแล้วฮะไปหานอนกลางร่ม
มองนี้เฮาสนสาวกางเกงเหียนเสื้อ
เฮาอยากไปอยู่เจ้า
กลาง
เหียน
มีแต่เว้าแล้วนี่
เต็นท์
มีว่าผู้ใดหูโตว่าใส่เหียนเหียน
ไปนะลงไปนอนในตูบนี่มื้อแลง
ขอเสียงดังๆนะครับ
มันคักได มันได้แบบสัมผัส น้ำหมอก
ไปแล้วไปผู้เด้อตาดยาวบอลเข้าไปแต่เขานะ
ไปยัง
ตาดยาวหน่อยดิตาดยาวไว้
อ๋อผู้บ่าวเกี่ยวข่าวแล้วบ่ผู้บ่าว <laughs> ไอ้มอนไอ้ใส่พี่น้องคนหนึ่งไปคั่วเป็ดกับอีพ่อแล้วก็ไอ้แป๊บ นาง หลินอยู่หน้าบ้าน
บางคนก็อยู่เชียงใหม่
กินข้าว จะกินข้าวยัง สุกไหม
อ้าวสาวๆฟังสนีครับผู้ใดที่สักหัว
หาพัน
คือบ่โฟกัสวะ
ไหล่ครับสักบันท้ายหรือสักเนินอก
อีกนิดนึง
แดก
เอามาแถวๆหน้าโชว์ห้อยสักกันนะนะพอจะกองปองตื่นอยากเบิ่งห้อยสักประสัน
บรรยากาศดีดี เย็นเย็นจักหน่อย
เอาเต้นกันให้สนุกสนุกนะครับ ห้ามหยุดห้ามเศร้าห้ามเมื่อยครับมือนี้
จักสุกอยู่บ่
สุกอยู่จ้ะวะ
บ่อยากแข็ง
ระบ้ามันพอดีให้สำเพิ่นผัวน่ะ
เขาไปกลัวได้ไง
ผู้เขาจะลงโทษ
สนุกกันเหลือเกินครับวันนี้
เออนี่สุกแล้วเหรอวะ
อืมเอาเดี๋ยวเขาลงมาหั่นเบิ่ง
น้องๆเพื่อนๆดิ้นกันอยู่ข้างล่างแม่ดีเจกอง
เอ้ยนี่อันนี้สองโลของเจ้าหั่น
โลหกสิบ
ปองตื่นอยากเต้นลงไปดิ้นน้ำเด้เนาะ
มันเบิด
เพราะมันกับที่เขาซื้อ
นางอ่อนๆ
โลละห้าสิบเขาซื้อตลาด
อันนี้เด้
สองร้อย
จังเป็นลำบากจังเป็นลำบาก
โลแปด
อ่ะกินกิน โอ้บ่ได้มีแต่ว่าหมูอ่อนหมูอ่อนแบกเกตเขียวข่อยจนรูดพี่น้อง ก็อ่อนอยู่ข่อยหากระยำซองบาดเจ็บ
จะยามถึงนางมันบ่จัก
ยำพุงโพด
รักษา อยู่ชายแดนแสนไกล
แซ่บบ่หมูพอเซียว
ไปชวนมัน วัน เอ๊ะ
ก็อยู่เมืองขอนแก่น
นี่ของเจ้า
ใจ
แต่งตัวมาอาบน้ำหมอกเย็นๆเนาะ
อ้าวมีใครอยู่ขอนแก่นบ้างครับผู้ใดอยู่ขอนแก่นนะครับขอเสียงดังๆนะครับ
นั่งอยู่นอกเนาะมันดีอะไร คนนี้หุ่นดีมาก
เอ้าสาวกระโปรงเหียนเฮาบ่สนครับ
ไปเกี่ยวกันแล้วฮะไปหานอนกลางร่ม
มองนี้เฮาสนสาวกางเกงเหียนเสื้อ
เฮาอยากไปอยู่เจ้า
กลาง
เหียน
มีแต่เว้าแล้วนี่
เต็นท์
ที่ว่าผู้ใดหูโตว่าใส่เหียนเหียน
ไปนะลุงไปนอนในตูบนี่มื้อแลง
ขอเสียงดังๆนะครับ
มันคักไดมันได้แบบสัมผัส น้ำหมอก
ไปแล้วไปผู้เด้อตาดยาวบอลเขาไปแต่เขานะ
ไปยัง
ตาดยาวหน่อยดิตาดยาวไว้
เอาผู้บ่าวเกี่ยวข้าวแล้วบ่ผู้บ่าว <laughs> ไอ้มอนไอ้ใส่พี่น้องคนหนึ่งไปคั่วเป็ดกับอีพ่อแล้วก็ไอ้แป๊บ นั่งหลินอยู่หน้าบ้าน
บางคนก็อยู่เมืองเชียงใหม่
กินข้าว จะกินข้าวยัง สุกไหม
อ้าวสาวๆฟังสนีครับผู้ใดที่สักหัว
หาพัน
คือบ่โฟกัสวะ
ไหล่ครับสักบันท้ายหรือสักเนินอก
อีกนิดนึง
แดก
เอามาแถวๆหน้าโชว์ห้อยสักกัน นะก็จะกองปองตื่นอยาก
บรรยากาศดีดี เย็นๆจักหน่อย
เอาเต้นกันให้สนุกสนุกนะครับ ห้ามหยุดห้ามเศร้าห้ามเมื่อยกับ
อุ้ยแดงจริงๆถึกเลขว่าจ้าถึกเลขว่าจ้า
ถูกยังก็เรื่องของกู
อุ้ยจะเป็นว่าบ่ม่วน
ถูกแดกหรือถูกกินก็เรื่องของกู
ถูกกัน ว่าแบบนี้แสดงว่าบ่ถึกแน่ๆเลย
บ่ถือกูจะเอาเงินในใช้เลี้ยง
ไปเลี้ยงอันนี้ไอ้แป๊บเลี้ยงเดิมมื้อนี้ โอ้ยแล้วเลี้ยงเป็ดพี่น้อง
เลี้ยง เป็ด ขี้เหือนขี้กากมาแต่เฮือนมึงนั่นแล้ว เออ
ก็ได้จ่าย
ฮอดบริกิน
เป็ดข่อยรถสุขภาพดีกัน
จะไปจ่ายของปอบเรื่องมันถึงเลข
สอนลูกสอนหลานได้นี่นะกระจายแต่ว่าเงินกรุงเทพเนาะอันนั้นก็เป็ดเป็นยายรุ่นตัว
กรุงเทพยังเด้เคลียร์ขี้หมูคือกัน
คนละ
เอาบ่กรุงเทพ
ข่อยว่าซุมนี่นะบ่เป็นตาอยากเลี้ยงจักเทื่อเลยเนาะแต่ละคนนี่นะพี่
บ่แล้วก็ว่าอย่าให้มันจ่ายแต่ว่ามันก็เกลือหมูอยู่ก็ยังเกลือมันจ่ายถึงเลขและจ่าย
โอ้ระบาเลยนะ
เราต้องได้กินน้ำเจ้าให้ได้
ต้องได้กินเงินเฮงให้มันได้
จ้าจ้าจ้า
บาแกบาวัน
มามาคนละ
เฮ้ยพี่น้องซอนถือเลขสิบบาทถือล้างสุดน่ะตั้งแต่ตอนนั้นเบาซอนเราขายเลขใหม่ๆเนาะส่วงเกี่ยวเขาปีที่แล้วบ่ อยู่ในขางน้องตัวจะบอกเขานะ
เออถึงหลายคนในตอนนั้นนะ
อืม ตอนนั้นมาลาบ่ได้ถือนอก
คอยถือ
ก็สุพรรณรุด
สิบบาทตอนในขาน้องน่ะ
เขาก็ถือสิบบาทเลยเจ้าถือซาว
ดังหลายเฮาบ่ถือเฮา
เออถือสิบบาทแต่พูดมากกับบ่ถือเลยทั้งสิมาถือมื้อนี้อุ้ยมาก็สิมากัดกันอีกเลย
ไป
ปีปีนะถือเลขดูเลยนอน
ไป
พอถือเทื่อเดียวนั่นแหละ
บ่ปีแล้วนี่ก็ได้
แต่ซื้อแบบลอยๆซื่อๆแต่แอนเห็นอีเมลบอกว่าป้าเต็มแล้วบอกเลขเนาะเลขผึ่งกับเลขเสือสวรรค์ก็เลยลองเบิ่ง
ปีนี้ก็
สิบบาทจะได้ค่าขนมลงทุนไปร้อยซาว
เจ้า
เหลืออยู่หกร้อยไป
เดเออใครก็บ่ซื้อได้จักหน้อยแซ่บอยู่
ข้างในเว็บในบัตรแล้วเนาะ
ไปเฮ็ดงานพัน
บ่ได้กินดนพี่น้องเนาะเลือดแปลงอะแล้วก็ต้มเป็ดนัวๆอันนี้กินสมน้ำผมพอนะ
หมดแล้วจ้า เออ
โอ้ยตุน
โอ้ย
จะเป็นเก่งห่านเดี๋ยวนี้พอเลย
กาแฟว่ากาแฟเป็นน้องร้อยหมู่เดี๋ยวนี้พบนี้ขึ้นอยู่
มื้อนี้มันขึ้นไปอยู่เทิงเฮือนเลยแล้วแบบบ่ดีเลย
ถือเลขก็พอแล้วอีภาคมึง
อ้าวก็ยอดมันทันได้ฮอด
ได้เงินเลขก็พอแล้วนี่มาถ่ายคลิปเอาเงินอีกอยู่
ก็คนมันบ่ฮู้จักพอดอก
โอ้ยบ่กินเบียร์ได้ฮัม
ถึงสิบบาทไก่พอบ่ได้ติ
กินน้ำเปล่า
โทษ
กินบอลเจ้าป้องนะคะนี่ป้อนกินน้ำเชื้อก็พอแล้วนะ
เฮาไปป้าให้กับเจ้าบ่ได้ให้เจ้า
กินโลดเจ้ากินโลด
คิดว่าเจ้าของ
เราเบียร์บ่ได้กิน
สำคัญเจ้าของอีกแหละ
ก็ควรฮู้นะเนาะ
ไปให้เฮาให้ปลาลา
ว่าน้ำแข็งใส่จอกแม่น
เอิ้นป้าเอิ้นลุงรู้สึกว่าเจ้ารู้สึกว่าเจ้าเฒ่าอยู่
มาทำเถาไปเลย ลุงแป๊บ
ว่ามีแต่ผู้หุ่นดีๆไหม หุ่นดีทั้งผัวทั้งเมียเลย
ลานเพิ่งเป็นลุงแล้วเนาะ
เออตัวเอิญลุง
หุ่นดีมาก จะลงอีกไหม
ลงอยู่
พูดแหละโมเขาบ่ พอดีเกี่ยวเขาแล้ว เขาปลีกำลังเหลือง
ประมาณนั้นบ่ฮอดบางเทื่อก็บ่ฮอดเกี่ยวเขา
มันมาบางหันอาทิตย์สองอาทิตย์เด้อเนาะ
มาหันกันพอดีเดือนนึง
อ๋อ
แล้วบ่กิน
น่ะ
กินอันนี้เนาะ
ได้เกี่ยวอยู่ดอกโอ้ยโอเคแล้วทุกคนเนาะเราสิปล่อยโคจับโดนบ่ได้
ปิดเราขาได้หรอ
ไปแล้วจ้าสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อเรานั่งลิ้นก่อน เดี๋ยวหาเก็บถ้วยเก็บบวงล้างกับมือละมื้อหน้าจึงนั่งใหม่มื้อนี้เฮานั่งข้ามผลละ
ไปกูไม่รู้มากินดอก
โอเค
ปอกปอกปอก